เจตสิก สภาพที่ปรุงแต่งภวังคจิต ให้จิตเกิดขึ้น มีวิถีจิต เป็นไปตามลักษณะของเจตสิกที่มาปรุงแต่งนั้น สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ เรามาทำความรู้จักกับเจตสิกกันอย่างคร่าวๆนะครับ เจตสิกมี 52 ดวง เป็นสัญญาเจตสิก 1 ดวง เป็นเวทนาเจตสิก 1 ดวง ที่เหลือเป็นสังขารเจตสิกอีก 50 ดวง เจตสิกอาจจะเกิดขึ้นร่วมกับจิตได้มากกว่าขณะจิตละ1ดวงก็ได้ เจตสิกนี้จะเรียกว่าเป็นมโนธาตุก็ได้ เพราะเจตสิก ทำอารมณ์ให้กับจิต หรือให้จิตใส่ใจในอารมณ์ต่างๆนั้น หรืออีกอย่างมโนธาตุคือจิตบริสุทธิ์ เป็นธาตุรู้ มีสภาวะรู้เฉยๆ ไม่มีการปรุงแต่ง เป็นธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ส่วนวิญญาณธาตุเครื่องปรุงแต่งจิตให้มีสภาพเป็นไปต่างๆ ถ้าท่านใด อยากจะแยกวิญญาณธาตุกับมโนธาตุ แนะนำให้ไปแยก จากการเจริญอรูปสมาบัติ ในชั้น เนวสัญญานาสัญญายตนะ นะครับ มาเข้าเรื่องของเจตสิกต่อ เจตสิก 52 ดวงนั้นแบ่งได้ 3 ประเภทคือ 1. อัญญสมานาเจตสิกมี 13 ดวง 2. อกุศลเจตสิกมี 14 ดวง 3. โสภณเจตสิกมี 25 ดวง อัญญสมานาเจตสิก เป็นเจตสิกที่เข้ากับธรรมได้ทุกชนิด ทั้งกุศลธรรม อกุศลธรรม และอัพยากฤตธรรม โดยที่ เข้ากับกุศลธรรม ก็มีสภาพเป็นกุศล เข้ากับอกุศลธรรม ก็มีสภาพเป็น อกุศล เข้ากับอัพยากฤตธรรม ก็มีสภาพเป็นอัพยากฤต อัญญสมานาเจตสิก 13 นี้แบ่งได้2จำพวกคือ 1. สัพพจิตตสาธารณเจตสิก มี7ดวงได้แก่ ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา เอกัคคตา ชีวิตตินทรีย์ และมนสิการ ซึ่งเจตสิกทั้ง7ดวงนี้จะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันกับจิตเสมอ 2. ปกิณกะเจตสิกมี6ดวง ได้แก่ วิตก วิจาร อธิโมกข์ วิริยะ ปิติ และฉันทะ ซึ่งเจตสิก6ดวงนี้ จะเกิดขึ้นกี่ดวงพร้อมกับจิตก็ได้ หรือจะไม่เกิดขึ้นสักดวงเลยก็ได้ อกุศลเจตสิกมี5จำพวกคือ 1. โมจตุกะเจตสิก มี4ดวงได้แก่ โมหะ อหิริกะ อโนตตัปปะ และอุทธัจจะ 2. โลติกะเจตสิกมี3ดวงได้แก่ โลภะ ทิฏฐิ และมานะ 3. โทจตุกะเจตสิกมี4ดวงได้แก่ โทสะ อิสสา มัจฉริยะ และกุกกุจจะ 4. ถีทุกกะเจตสิกมี2ดวงได้แก่ ถีนะและมิทะ 5. วิจิกิจฉาเจตสิกมี1ดวงคือวิจิกิจฉา โสภณเจตสิก 25 เมื่อประกอบกับจิตแล้วจะทำให้จิตมีสภาพดีงาม มี4จำพวกคือ 1. โสภณสาธารณเจตสิกมี19ดวงได้แก่ ศรัทธา หิริ โอตตัปปะ อโลภะ อโทสะ ตัตตะมัชฌะตัตตา กายปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิ กายละหุตา จิตตละหุตา กายมุทุตา จิตตมุทุตา กายกัมมัญญตา จิตตกัมมัญญตา กายชุกตา และจิตตชุกตา 2. วีรสติเจตสิกมี3ดวงได้แก่ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ และสัมมาอาชีวะ 3. อัปปมัญญาเจตสิก มี2ดวงได้แก่ กรุณา และ มุทิตา 4. ปัญญาเจตสิก มี1ดวงคือ ปัญญินทรีย์ เจตสิกมีสภาวะธรรมที่ เกิดพร้อมกับจิต ดับลงไปพร้อมกับจิต อารมณ์เดียวกับจิต อาศัยเกิดขึ้นที่เดียวกับจิต คือเกิดขึ้นที่ภวังคจิต อันหนึ่ง เจตสิกนี้ แม้ว่าจะเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งจิต ให้จิตประพฤติเป็นไปตามลักษณะของเจตสิกก็ตาม แต่ต้องถือว่าจิตเป็นใหญ่เป็นประธาน เพราะเจตสิกเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยจิตเกิดขึ้น